โอเคครับทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ FunnyZ กันอีกแล้วเนาะก็วันนี้ก็มาทำการยิงคนนะครับวันนี้ก็ได้เป็นเซตสามร้อยเนาะเป็นโปรโมชั่นสามร้อยมานะครับเป็น นี่นะครับก็เป็นเซต แอล เอส นะครับที่เคยบอกไปนะหกเซตแล้วก็ได้ snipe คล้ายๆ เอส พี นะสีเหลืองเนาะเอ้ย เอ ดับเบิลยู พี นะโอเค แล้วก็ได้มีดไหมเอ่ยไม่มีมีดนะครับก็เป็นหัวตัวตามนี้เลยหกเซตเหมือนกัน แล้วก็ได้กล่องที่ว่ากล่องเติมสุ่มใหม่นะครับได้มาสิบกล่องเหมือนกันไม่รู้จะเปิดได้เหมือนกล่องเก่าหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองลองไปเปิด กล่องเก่าห้ากล่องกล่องใหม่ห้ากล่องกันดีกว่านะครับโอเคครับไปเจอกันในเซิร์ฟเวอร์เลยครับตอนนี้เราก็ไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์กันแล้วเดี๋ยวขอจัดของแล้วก็เอากล่องมาเปิดนะเมื่อกี้ผมว่าจะผมจะมาเปิดกล่องผมเปิดจะเปิดสักไม่เอานี่มันนี่นี่ว่ะ
โอเค
เปิดห้ากล่องก่อนนะครับทุกคนเป็น กล่องนี้เนาะกล่องใหม่แล้วก็กล่องเก่านะครับก็ ไว้โอกาสหน้าผมจะมาเปิดอีกห้ากล่องแล้วก็อีก กว่ากล่องนี้นะครับโอเคเอาเป็นกล่องเก่าก่อนเนาะ อยากรู้ว่ากล่องเก่ายังเป็น snipe เหมือนเดิมดีๆหรือเปล่าถ้าได้ วี เอส รอบนี้ผมจะเอาลงไปเล่นเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เอา snipe ลงมาเล่นหลายรอบแล้วนะครับโอเคไป เอส วี ดี ขออย่า เอส วี ดี S เอส พี หก เอส วี ดี เอส วี ดี แล้วก็ อาร์ เก้าสาม โอเค โอเคนี่คือกล่องเก่านะครับที่เราได้มาเนาะก็เดี๋ยวต่อไปเป็นกล่องใหม่นะครับ ไป โอ้จะเป็นพวกสไนสีเนาะเอาเป็นอ่ะ โอเคจะมีสิทธิ์ออกประมาณนี้นะครับด้วยแล้วก็เหมือนจะดีกว่าด้วยนะน่าจะแรงกว่านะครับก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะนี่เป็นเอ่ออาร์ เก้าสามใช่ไหม อาร์ เก้าสามที่เป็นสีเนาะก็ตอนนี้ก็ร้อยหกสิบนะครับ อาร์ เก้าสามปกติเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้านะผมก็ ต่างกันเยอะมากๆนะครับประมาณ ยี่สิบสามสิบ damage เนาะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเก็บของกันก่อนเดี๋ยวเราลงไปยิงกันดีกว่านะครับว่า วันนี้เราจะได้กี่ kill นะครับว่าจะจะยิงได้หรือว่าจะยิงไม่โดนนะครับโอเคครับผมไปเจอกันในเซิร์ฟเวอร์เลย
เวอร์
นาทีเดียว
ตัวหนึ่ง เฮ้ยรถเสร็จแล้ว
ไม่ไม่เป็นมือก็ได้
มันกี่ตัวเนี่ย
เอ้ยตัวนึงให้แค่ หายไปไหนวะ หายหนึ่งไปเด้ โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย
กี่ตัววะน่า
เกิดอย่างเดียว
กูยังไม่ตายเพื่อน
ไม่น่ากลัว แล้วหนึ่งคิว ไม่ได้ตาย
ห้าเยอะ
เจ็บเจ็บเดียววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กดดิไก่กดดิ
หาไม่เจอ อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ตาย ต้องยังเข้าเลย
แย่ ไอ้ยิงไม่ทำเลยเนี่ย
ทุกทางเลยปะ ทางเลยปะหรือทางเดียววะ โอ้โหยี่ห้าที่คุณมองว่า ตรงนั้นอะไอตัวประธานที่อะไรวังบังไว้ หลัง สอง
ครับ
เดี๋ยวไปนะคุณนี่ เฮ้ยเอาเรื่อง
ไม่ต้องกดย้ำหลายที เมาส์พัง
นี่คิดเอากดปั๊มยาจนเมาส์เฮียนั่นทะลุอะ
ไม่เล่นตรงกลางไม่ได้ ไอ้เหี้ยในในมึงเห็นในตัวในนี่ปะในโพสอะ หาเข้าไม่ได้เลย
ต้องรออยู่
โอเค
ตัวละสองสอง เฮ้ย damage เข้าศูนย์คือยังไง
ตัว
ตรงข้างบน
บนราคาไอ้บนบ้าน
<laughs> ตัวไหนอยู่ไหนวะ
อืม
เฮียมันเอาโล่เฮียนี่มาจากไหนวะอ๋อมีอันเดียวไอ้เหี้ย
มันนี่ไงฟาร์มมาแล้ว นี่สี่สิบมันเลย
ฮะโล่ไอ้
สี่สิบสี่
โล่ทองเหรอ
เออ
เชี่ยอะไรเยอะเอ้ยมันลงมาเยอะยังไง ไอ้ที่เราเชี่ยอะไรเล่นเชี่ยอะไรตรงนี้
เราจะเล่นที่ไหนล่ะ ไดโพสปะล่ะ
ตึกใหม่ไงเพื่อน
ตึกใหม่
เอาดิ
ตึกตึกใหม่ก็ได้
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เออตึกใหม่มันนี่ไง เอาไง ไอ้อยู่ข้างเข้า
ไม่ใช่
โอ้โห ไอ้เฮียกูมันยิงกูตายแล้วมันก็ตายกู
กี่ตัวเนี่ย
เก้า เก้าเหลือเดียว ตาย ไอ้ที่มันร้อยสิบมันไม่ตายต้องไปนาเก้าสามอ่ะถ้าไปนาเก้าสาม ไปก่อน
เฮ้ยสุดแล้ว
เอฟ พีกับเก้าสาม damage เท่ากันเหรอ
เข้าบ้านสองชั้นตัวเฮ้ยเข้าบ้านแดงตัว
ไป
เฮ้ยไก่ข้างล่างมา
กูแบบ
เนี่ย
ต้นหญ้าเหยียบหญ้า
เออ ถึงมาแล้วมั้ง
ไป เฮ้ยมาแล้วอ่ะเพื่อน ไอ้ดิวไอ้ไอ้ดิวหน้ากู
อยู่ไหนไก่
อ่าเหี้ย ไอ้กูกับสไนดิสก่อนนะเพื่อนสไนเยอะป่ะ
ได้ เฮ้ย เอาเลย
แล้ว ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไอ้ดิวมีคนวิ่งตามกูปะเนี่ยเฮ้ยดิวมีคนวิ่งตามกูมา
ไอ้เหี้ยอยู่ไหน ห้าสิบสี่ สี่สิบ
ตาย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 
ตึกกูขึ้น
ไปแล้วจ้าเหี้ย เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
เห็นแล้วกูเห็นแล้วเป็นเหยื่อแล้ว
เหี้ยนะเมื่อกี้กูเห็นมันวิ่งไปทางนั้นแหละแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ตัวนั้นแหละ เดี๋ยว มันทนายอะไรวะเดียว
ห้าเก้าสาม
ตาย
สี่
กูจะตาย
เฮ้ยข้างๆกูใครอ่ะ
จะตายหนึ่ง
ข้างๆกูใครอ่ะ
แล้วก็สามตัว
อืม โอ้กูถึงด้วย โอ้กูถึงด้วยกูบอกเลย โอ้กูถึงด้วยตายสองเพื่อน
รอใช่
เคลียร์เพื่อน
ได้ตะไนเหรอ
เออ
ยิงกูนะยิงกูนะยิงกูสวนนะกูบอกแค่นี้แหละ เข้ามานะเว้ยกูสวนนะเว้ย โอ้เฮ้ย สวนนะเว้ยกูสวนเฮ้ย กูติด
อืม
สด อย่าง
เฮ้ยข้างในข้างในอยู่ข้างหน้ากู
ตายเว้ยกูหล่น
โอ้กูตายอีกแล้วมองอะไรอ่ะ
กูหล่น กูกำลังขึ้นไปมึงโดนกูแน่ขึ้นไปไหนละ
มันยิงกูสี่เม็ดตายกูยิงมันเป็นโหลก็ยังไม่ตาย
ไปหนึ่ง แกนเหลืองนี่ค่อนข้างเยอะเลยว่ะ แม่งไล่หมดเลย
ไอตัวเหี้ยอะไรวิ่งหน้ากูอยู่เนี่ยแค่อะไรอีกวะ
แกนเหลือง เลือกถอยเฮ้ย เจ็บเร็วเจ็บเจ็บตอนหน้ากูไปแล้ว ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบน
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอยู่ข้างหน้าข้างหน้าหน้าประตูหน้าประตู
หน้าประตู
เจ็บไม่ตายได้ไงวะ
ชั้นไหนวะชั้นสองอ่ะ
ก็เก็บ หน้าประตูหน้าประตู
ตาย
สวย
ข้างในหายไปไหน
แคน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 เฮ้ยมาแล้ว
ไล่เหรอวะ
ตายตายตายนะฝั่งฝั่งนี้นะ
ข้างในกูไปไหนอ่ะ
หน้า ตาย
ข้างในกูไปไหนอ่ะ
ตัวพวกเก็บดิสเปล่า อยู่บังเกอร์สวยจัด
ข้างในกูอยู่ที่เดิมนะที่เดิม
เจอพวกอะไรอ่ะ อยู่ปะ
อยู่
แล้วอะไรอีกกระบอกไปไหนวะ
ไม่รู้
อุ้ยเอา